เดี๋ยวขอใส่เรียงคนเลยนะครับ ก็ ผมคิดว่าการเดินทางทางถนนก็ดีที่สุดอยู่แล้ว เพราะว่าทั้งสะดวกสบายกว่าง่ายกว่าแถมความปลอดภัยยังทั่วถึงมากกว่าอีก ถ้าจะเดินทางไปเครื่องบินเดินทางทางอากาศอ่ะเราต้องขับรถไปสนามบินเพื่อไปขึ้นเครื่องบินทางน้ำเราก็ต้องไปเรือเราต้องขับรถไปที่ท่าเรือแค่นี้ก็ ทางฝั่งถนน เราถ้าสมมติขับอยู่เกิดอุบัติเหตุรถคว่ำเรียบร้อยคอหักไปจบเลยไม่ทรมาน แต่ถ้าสมมติ เป็นท่าเรือถ้าเดินทางทางน้ำเป็นไงเรือจมเรือล่มแจ็คกับรถเรียบร้อยคนหนึงจมน้ำตายกว่าจะขาดหายใจอากาศหายใจตายอุ้ยทรมาน อุ้ย อากาศแล้วถ้าเป็นอากาศเครื่องบินเกิดไอโศกนาฏกรรมไอโจรปล้นเครื่องบินโจรปล้นเครื่องบินเสร็จปุ๊บอ้าวทำไงเรียกตำรวจอ้าวตาย ตายเลยไหมเสร็จปุ๊บอ่ะ หนักกว่านั้นถ้าสมมติ เครื่องบิน ถ้าสมมติเครื่องบินตกก็โอ้ยเรียบร้อยเหมือนเล่นเครื่องสนุกโอ้ยพูดแล้วก็เสียว กว่าจะตายได้เสียวก่อนตายอ่ะ รู้สึกไม่โอเคเลยอ่ะ ขอบคุณครับ